เต็นท์สวยๆ สบายๆ ทำให้บรรยากาศกางเต็นท์ของคุณ สะดวกสบายมากขึ้น Blackdeer ออก product มาใหม่ เต็นท์ พี ยู Cotton รูปทรงสวยงาม กางง่าย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ Blackdeer ครับได้ออกเต็นท์ใหม่คุณภาพดีมาอีกแล้วฮะ นั่นก็คือ Nest Tent ครับ เป็นเต็นท์ พี ยู Cotton ที่แบบเรียกได้ว่าสวยงามมากๆ เป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้ครับ
โอ้จุดเด่นเลยนะคะก็คือทรงกระโจมที่ระบายอากาศแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยรูปทรงเนี่ยน้ำไม่มีขังแน่นอน แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยสัมผัสก็คือเป็น cotton แล้วก็โพลีเอสเทอร์นะคะ ก็จะมีความเด่นของวัสดุทั้งสองอย่างก็คือตัว cotton เนี่ยแน่นอนว่าระบายอากาศได้ดีเยี่ยม ส่วนโพลีเอสเทอร์นี่คือกันฝน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เวลาฝนตก
อันนี้ก็เทสบายไม่มีน้ำขัง
มันจะเป็นหยดน้ำลงมาเลยใช่ไห่ม
อ่าใช แล้วก็จะเย็นๆด้วย
อืมตัวพื้นทำมาจากยางคุณภาพดี หนามาก รับรองว่าขาดยากมากๆเลยนะครับ
มีประตูสองข้างนะคะ หน้าหลัง โดยประตูสองข้างเนี่ยก็จะเป็นซิปเต็มบานนะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มุ้งแผ่นใหญ่มาก เปิดได้มีซิปสามมุมเลยก็คือเปิดได้กว้าง กว้างขวางสบายปึ๊บ นี่ ถ้าวันไหนร้อนๆเราก็เปิดได้เต็มที่เลย รวมถึงวันไหนที่ฝนตกหรือว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราก็ปิด แล้วก็นอกจากจะปิดมุ้งที่แบบช่วยพรางสายตาแล้ว ยังมีผ้าเต็นท์ด้านหน้า ซึ่งสามารถปิดให้พรางสายตาได้มากขึ้นยิ่งด้วย นี่ค่ะ แบบนี้
ด้วยผนังด้วยเพดานที่สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ทำให้เพดานนะครับปลอดโปร่งโล่งสบาย ส่วนด้านข้างนะครับค่อนข้างที่จะกว้างมาก เมตรเก้าสิบนะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศรอบทิศทางนะครับ ด้านข้างจะมีช่องระบายอากาศ สี่ช่องด้วยกันนะครับ เป็นมุ้งถี่มากนะครับ สามารถกันแมลงได้ และก็สามารถปิดได้นะครับ เพื่อที่จะบังลมเวลากันหนาวนะครับ หรือว่าจะปิดเพื่อที่จะปิดกั้นแสงนะครับ ไม่ให้แสงเข้ามาด้านในเต็นท์จะได้
หลับสบาย
ดูเป็น private หน่อยมืดๆนะครับ ตัวเต็นท์นะครับ ดูนะฮะ เมตรเก้าสิบนะครับ สามารถนอนได้สบาย ใครที่สูงไม่ถึงสองเมตรนะฮะ นี่ครับ นอนได้สบายเลย สามารถนอนเรียงแบบนี้ได้ครับ ได้ถึงสี่ท่านด้วยกัน หรือจะนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ภายในเต็นท์นะครับ จะมีช่องเก็บของนะครับ ทั้งหมดสองช่องในหนึ่งด้านนะครับ จะมีช่องแบบนี้เนี่ยคือหน้าหลังนะครับ รวมหมดเป็นสี่ช่องเก็บของนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระได้ง่ายๆเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาเต็นท์ พี ยู Cotton คุณภาพดีๆ ใช้งานยาวๆสักหลังนึงเนี่ย ต้องเป็นเต็นท์ตัวนี้เลยครับ
ใช่ค่ะ ตอบทุกโจทย์ในการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ดีเยี่ยมนะคะ การกางที่ง่าย ระบายอากาศดี และที่สำคัญการรับประกันที่ยาวนานค่ะ
ตัวเลือกตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ จาก Blackdeer Nest Cotton Tent